สวัสดีครับยูทูบเบอร์ทั้งหลาย วันนี้ได้ทำบุญใส่บาตรแล้วนะครับทำบุญใส่บาตรแล้ว พระมาหนึ่งองค์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ญาติธรรม มา หนึ่งครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนกันมาอีก เจ้าหนึ่งไม่มา เพราะว่าฝนตกรินๆท่านคงไม่มานะครับ ก็เลยใส่บาตร แล้วก็เอาบุญมาต้อนพี่น้องทุกท่าน นะครับ วันนี้ก็เลย ก้านล่ม นะครับ แสงก็เลยอะไรแปลกๆดูนะครับ ดู ก็ดีเหมือนกันแหละ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็แสงดีแสงสวยดีนะครับ ก็ <laughs> จะว่าไง ก็ฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็เมื่อคืนก็ สวดมนต์ สวดมนต์ นั่งสมาธิเดินจงกรมสวด นั่งสมาธิสวดมนต์ตอน ทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่มกว่าๆแล้วก็3 ทุ่มกว่าๆบังเอิญว่าเมื่อวานนี้เหนื่อยนิดหน่อย ก็เลยสวดมนต์เสร็จก็เลย เอนหลังหน่อยหลับป๋อยไปเลยนะครับหลับป๋อยไปเลย นะครับก็ ไปเยี่ยมชมห้องอื่นนิดหน่อยตั้งใจว่าจะไป เยี่ยมชมห้องท่านปลัดปอแดงซะหน่อยก็เลยหลับไปก็เลยไม่ได้ไป นะครับหลับไป ก็ไม่เป็นไรนะก็ไม่เป็นไร ก็ แต่ว่าไปห้องหนึ่ง ไปห้องหนึ่งนั่นน่ะก็ คุยกันถึงเรื่องธรรมะ ก็เลย เพราะว่าหลังจากคุยธรรมะแล้วก็เลยหลับไปก็เท่านั้นเองนะครับก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมท่านปลัดปอแดง แต่ท่านปลัดปอแดงไม่เป็นไรละ ไม่ได้ห่วงท่านเท่าไหร่แต่ที่ไปเยี่ยมชมเนี่ย เพราะว่า ห้องท่านจะเป็นห้องที่พิเศษกว่าห้องอื่นๆนะครับพิเศษคือ ท่านมีทักษะการพูดแบบนักปกครองนะครับนักปกครอง ก็มีการพูดที่ น่าฟังดีอยู่นะครับน่าฟังดีอยู่ นะครับ ก็ เป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ตื่นขึ้นเช้ามาก็ เมื่อคืนมีสมาชิกเข้ามาร่วม สวดมนต์นั่งสมาธิ ฟังธรรมด้วย นั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรมด้วย เยอะทีเดียวนะครับเยอะทีเดียวก็ จากตัวเลขที่ขึ้นนี้ก็ประมาณ50คน นะครับก็เยอะ นะครับ ตื่นเช้ามาก็ ตีสี่ครึ่ง ไม่ใช่ ตีสี่ครึ่ง พูดผิด ถ้า ตีสี่ครึ่ง ไม่ทันแล้วครับ ตีสามครึ่ง ลุกขึ้นมา เดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์เหมือนเดิม แล้วก็จะมีผู้เข้ามาร่วม ปฏิบัติธรรมด้วย ร่วมไลฟ์สดด้วยเนี่ย ก็ประมาณ40 กว่าคนนะครับ40 กว่าคนก็เป็นเรื่องน่าชื่นอกชื่นใจนะครับเรื่องน่าชื่นอกชื่นใจ แต่บางคนก็มาตอนเสร็จแล้วแต่ก็ถือว่า ก็มาด้วยใจเพราะตั้งใจมาแล้วนะครับ ตั้งใจมาแล้วก็ถือว่าได้บุญเหมือนกันการปฏิบัตินั้นน่ะ การปฏิบัติสวดมนต์ตอน กลางคืนหรือตอนเช้ามืดเนี่ย จะเป็นเรื่องที่ น่า จะปฏิบัติ เพราะว่า เราได้ปฏิบัติแล้วได้ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ กลุ่มสมาชิกของเรากลุ่มคือกลุ่มยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยที่ได้รับ อุบัติเหตุ จนเป็นคน พิการนะครับนอนติดเตียงนะครับ อีกคนหนึ่งก็ เป็นอัมพาตมาถึงคอนี่แหละนะถึงคอนี่แหละตอนนี้เห็นว่า เอาเข้าโรงพยาบาล หนักเหมือนกันนะครับหายใจไม่ออกเราก็ต้อง ภาวนาสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลไปให้ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ รู้สึกว่าจะ20 กว่าปีแล้วคืออุบัติเหตุทางรถยนต์เนี่ย กระดูกคอข้อที่6ข้อที่7เนี่ยหักทับเส้นนะหักทับเส้น แล้วก็นอนติดเตียงมาตลอดนะครับก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาทำ YouTube แล้วก็ผมก็เห็นว่าผมเคยเรียนเคยหลวงปู่เคยสั่งสอนว่า เราไม่มีอะไรเราก็ทำบุญ สวดมนต์แผ่ส่วนกุศลไปให้นะครับหลวงปู่บอกว่าถ้าเยอะๆเนี่ย มันเป็นไปได้ตอนหลวงปู่ท่านเจ้า ท่าน สมเด็จ หลวงปู่วิริยังเนี่ยท่านก็ บอกว่าฉันแข็งแรงเนี่ยเพราะพวกเธอนะ แผ่ส่วนกุศลให้ฉันทุกวันแผ่ส่วนกุศลสวดมนต์และแผ่ส่วนกุศลให้ทุกวัน เป็นแสนมันก็แข็งแรงสิท่านว่าอย่างนั้นผมก็เลยถือคำนี้จาก หลวง สมเด็จท่าน วิริยังเนี่ย มาปฏิบัตินะครับก็เลย สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่ส่วนกุศลไปให้กับ ทั้งสองท่านคือท่านศักดิ์สิทธิ์กับท่านนิดวีบ ขอให้อย่างน้อย ก็ขอให้ท่านอยู่สุขสบายในตามอัตภาพของท่านไม่ใช่ว่า อยู่โอยปวดโอยปวดอะไรนี่มันทุกข์ทรมานนะครับมันทุกข์ทรมานแต่ถ้าอยู่สุขสบายไม่มีอาการเจ็บปวด ใดๆเจ็บปวดใดๆ ก็จะเป็นเรื่องที่มีความสุข เราก็ แผ่ส่วนกุศลให้ก็เลยอยากจะขอ เหล่าบรรดายูทูบเบอร์พี่น้องยูทูบเบอร์ของเราเนี่ยที่ปฏิบัติ ที่มาคุยกันทุกวันเนี่ย ได้มาร่วมกัน สวดมนต์ภาวนานะครับเพราะกลางวันท่านสวดไม่ได้กลางวันท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่าน ก็กลางคืนก็ได้ ไม่ต้องมาเต็มๆหรอกก็มา ช่วงเวลามา โมทนานะครับมากดโมทนา ก็ ในช่วงที่แผ่ส่วนกุศลเนี่ยก็ถือว่าสำคัญก็มานะครับมาแล้วก็จะทำให้ ผู้ เจ็บป่วยนั้นได้รับบุญกุศลหายเจ็บหายป่วยได้นะครับหลวงปู่สมเด็จพระสังฆสมเด็จ เจ้าคุณท่านวิริยังนั่นท่านสอนไว้ ผมที่พูดไม่พูดเต็มเนี่ยเพราะว่าบางทีก็จำชื่อท่านไม่ได้เหมือนกันเพราะชื่อพระนี่ สมเด็จอะไร มันก็มีชื่อเยอะก็เลยเดี๋ยวจะพยายามจำให้นะครับจำให้ แต่อยากจะให้ท่านมา ร่วมกันสัก 50-60 คนเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็40แล้วล่ะเมื่อเช้าก็40เมื่อคืนก็50กว่านะครับ แต่ถ้ามาเยอะๆเนี่ยผมคาดว่า อาการท่านจะ ดีขึ้นอย่างน้อยไม่หายก็คงไม่หายหรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางกายภาพเป็นเรื่องทางสรีรวิทยา เพราะว่า เจ็บป่วยขนาดนั้นแต่ว่า ไม่หายแต่ทำให้ท่านสบายขึ้นนะครับทำให้ท่านสบายขึ้น ไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไร ท่านก็อยู่สบาย เมื่อสบายปุ๊บนี่ท่านก็จะมีความสุขท่านก็จะมีโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมด้วยผมก็บอก นิดวี่ไปถ้ามีโอกาสก็เข้ามาฟังสวดมนต์นะเข้ามาฟังสวดมนต์และเข้ามารับ อนุโมทนาบุญเอากับพวกเราด้วยนิดวีบก็มาเป็น บางครั้งแต่ว่า คนที่เจ็บป่วยเนี่ยบางทีแล้วเราสวดมันอาจจะดึกไปก็ได้หรืออาจจะ มืดค่ำไปก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราคนดีเนี่ยช่วยกันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านแล้วก็แผ่บุญกุศลทำแล้วก็แผ่บุญส่วนกุศลไปให้ไม่ใช่จะต้องมาสวดมนต์อย่างเดียวไปวัด ไปทำบุญที่วัด ก็แผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านได้นะครับ ไปทำบุญที่ไหนก็แผ่ส่วนกุศลไปให้ท่านได้แต่ว่า ง่ายที่สุดก็คือ ที่นี่ละ นะครับ อยู่ที่บ้านไม่ต้องไป แต่งตัวสวยอะไรก็แต่งตัวธรรมดาเนี่ยเวลา สวดมนต์ก็นั่งฟังเฉยๆก็ได้ นะครับก็จะได้บุญ ด้วยกันนะครับก็ขอหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ อิมินาปุญญกัมเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริยูปกราจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพรัมมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุสสาจามัจจตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเจนตุคิปังปาเตถาโวมะตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิปาหังตุระเปเจวะตันุปาตา นาเจตนังเยสันตาเนหินาตัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสันตุสัพพทาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยัมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยตุเมพุทธาธิปวโลนาโตธัมโมนาโตวุตโมนาโตปเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและเปรตทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลาย รวมทั้ง สหธรรมิกทั้งหลาย สหธรรมิกทั้งหลายเพื่อนเหล่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายรวมทั้ง <coughs> นายศักดิ์สิทธิ์ และนางนิดวีบขอให้หายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย และขอให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเถิดสาธุสาธุขอบุญอันประเสริฐนี้จงเป็นพระปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าและ ญาติธรรมทั้งหลายให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงด้วยเถิดสาธุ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  ขอทุกท่านจงอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันนะครับจงมาอนุโมทนาจงมีความสุขโดยทั่วกันสาธุสาธุสาธุ วันนี้ก็จบการหยาดน้ำจบการทำบุญตามขั้นตอนแล้ว นะครับขอผลบุญกุศลจงส่งถึงทุกท่านทุกท่าน ญาติธรรมทั้งหลายสหธรรมิกทั้งหลาย แฟนคลับทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ จงส่งให้ท่านมีความสุขโดยทั่วกัน โดยทั่วกันโดยทั่วกัน และ ก่อนจะจากกันก็ขอฝากช่อง ค้ำคูณ194 Thawin และช่องชวลาแม่กระต้อยขอทุกท่านจงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สาธุครับสาธุครับสาธุครับ ขอมาดูแล้วอนุโมทนาขอถ้าท่านเข้ามาดูแล้วขอจงส่งพลังจิตไปให้กับ ผู้เจ็บป่วยกันด้วยนะครับฝาก ความเมตตา ให้กันและกันนะครับสาธุสาธุ